ซี่กินผักเองอร่อย
มิวสิก
สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับช่องน้องมิวสิคมาแล้วจ้า แล้วก็ มาฉลอง 1,000 ผู้ติดตามนะครับ แล้วก็ ฉลองงานวันเกิด24แม่ค้าคนสวยของเรา ย้อนหลังนะครับ
ย้อนหลัง
วันเกิดก็13 ตุลาคมนะครับ
ไม่เคย
ปีหนึ่งกินครั้งเดียวนะครับตอนนี้เราก็กำลังกินเนื้อย่างอยู่ <laughs> ตอนนี้ก็ จะย่างไม่ทันแล้วนะครับ ว่า
ไม่
คุยกับคนดูนะครับ
เอาไปแม่
ดูครับเนื้อเรา ก็เยอะมากเลย
โอ้เฮียเฮีย
โอ้เกือบเนี่ย
ที่ก่อนแน่
เอาเนื้อลง
ซิ่งร่อน
ตอนนี้อยู่ ในช่องของน้องมิวสิคมาแล้วจ้า
อันนี้คือเสียงคุณตานะครับตากล้องของเรา
อันนี้เป็นเสียงของตาของน้องมิวสิก ยูทูบเบอร์จำเป็น
อัน
เพราะว่าตาไม่เคยทำทำไม่เป็น ลงทุนชีวิตมาน้อย
ฮ่าฮ่า
ไม่เหมือนน้องมิวสิก
ตาว่าเส้น
ขโมยน้ำดี
น้องมิวสิกทำอะไรเป็นหมด อยากจะขับรถกับตาแล้ว น้องมิวสิก
<laughs>
อยากจะหัดขับรถแล้ว
โอ้
แต่ตาไม่ให้กล้าทำ ไม่ให้น้องมิวสิกทำเพราะว่า
ยัง
ยัง
ไม่ถึงอายุ
แขนขายังสั้นอยู่ยังไม่ยาวกลัวจะเหยียบเบรกไม่ทัน
แม่
<coughs>
เอาเลยได้นี่ชุบมดเลยแล้ว
มาเด้อยูทูบเบอร์พี่น้องยูทูบเบอร์ผู้คนสุขุสุคน
มากินเนื้อย่างแล้วก็
มากิน
FC ทุกคน
แล้วก็ FC ทุกคนมากินเนื้อย่าง กับน้องมิวสิก นานๆกินครั้งหนึ่ง มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ
โอ้โห
วันนี้น้องมิวสิกตื่นเต้นดีใจจังเลยได้กินเนื้อย่าง ตาน่ะไม่เคยกินเนื้อย่างกับน้องมิวสิก เคยกินแต่ป่นกบป่นปูป่นปลา
แล้วก็แกงหน่อไม้
แล้วก็แกงหน่อไม้อีสานบ้านเฮา เนื้อย่างนี่ตาไม่ค่อยได้กิน พูดแทนน้องมิวสิกเป็นตัวแทนของน้องมิวสิกวันนี้ เพราะว่าน้องมิวสิกกำลังกินเนื้อย่างอยู่
อีกแล้ว
<laughs>
ยายก็หนาว
น้องจีเนียสเนี่ยเอาใหญ่เลยเนี่ยก้มเอาที่ถูที่ไถอยู่ กำลังอร่อยอร่อยเลย
แล้วมันใหม่
ไปลองนะ
ลองมันใหม่
เดี๋ยวนั้นก็บ้านเราเป็นอะไร ไปของไม่เป็นอะไรคนกลางเลย มันนั่งข่าว เออ อัน อะไรเย็นเย็น
ที่อันนั้น อันนั้น
ก็คือคนเสีย
ก็เป็นยางอย่างนี้นะยางเอาลงแล้ว เอาล่ะ
ยาง
อันนี้เข้ายางเข้าต้มอันนี้
ไม่พูดอะไรเลยเหรอครับ พูดอะไรก็ได้นะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆยูทูบเบอร์ที่ช่วยดัน แล้วก็ ขอบคุณผู้ติดตามที่ติดตามให้น้องมิวสิกจนมาถึง 1,000 นะครับ อาจจะไม่ได้ยินนะครับ เพราะว่าเสียงฝนตกนะครับ แล้วก็ คนดู ก็ขึ้นไป 4,000 คนเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ครับคำนี้นะครับให้ทุกคน
โคตรใหญ่
อร่อย
น้องจีเนียสอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเงยหน้าขึ้นมาดูหน่อย ยกนิ้วหน่อย
เยี่ยมมาก
น้องยิปซีล่ะอร่อยหรือเปล่า
อร่อยมาก
อร่อยคิดว่าอร่อยหรือยัง
เออ
อร่อย อร่อยก็ปิ้งเนื้ออร่อย
วันนี้หลานทั้งสามคนมีความสุขมาก
พูดดังๆเลยนะครับฝนมันตกไม่ได้ยิน
วันนี้ฝนตก ฝนตก เสียงดังมากปกเป๊กปกเป๊กปกเป๊ก
เพราะว่าตอนนี้แล้ว
เสียงดังสนั่นหวั่นไหว เสียงดังสนั่นหวั่นไหว
เดี๋ยวตอนนี้ก็เดี๋ยวคุณตาก็จะเป็นคุณตาโปงลางนะครับ เสียงกุญแจดังโปงลาง
เพราะว่าฝนตกแรง เสียงสังกะสีดัง ปกเป๊กปกเป๊กปกเป๊ก อยู่นะครับ
เดี๋ยวตอนนี้มีคุณลุงคนใหม่มาแล้วนะครับ ก็คือ คุณลุงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
อ่า
นะครับ
ลุกจะจางจางได้แน่ ไปค่อยเข้าแน่
นี่บ้านน้องมิวสิก
อันนี้ไม่ได้กินทุกวันนะครับ ปีหนึ่งกินครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ยามเทศกาลก็บางทีก็ได้กินบางทีก็ไม่ได้กินนะครับ
คืออะไร
พิซซ่าตั้งห้า
ลงมาได้เอาลง ตัวละ
ลูกชิ้น
น้องแมวสงสัยอยากกินเนื้อย่างกับน้องมิวสิก
โอ้โหนี่
น้องแมว น้องแมว
ไปดูได้
น้องแมวหิวไหม
อันนี้ บ้าหรือเปล่าไปปิ้ง ก็ ถ้าใครอยากรู้ที่มาที่ไปของน้องแมวตัวนี้นะครับ ก็ ไปดู ที่มวยคู่เอกนะครับมวยคู่เอก แมวปะทะหนู ไปดูกันได้เลยนะครับไปหาเอานะครับไปเลื่อนดูในช่องน้องมิวสิกนะครับ
เอ้าทำไม สองเก้า
ไม่ใช่ช่องนี้
อยู่ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวเราก็ตักให้ยายกับตาด้วยนะครับตอนนี้ FC แม่ค้าคนสวยของเราก็กำลังตักนะครับ น้องเยอะๆเราชอบน้ำด้วย เอาผักด้วย
ปลาห้ามก็มาหลัง
ตอนนี้น้องยิปซีกำลังตักเนื้อย่าง
ยายยายยาย
ให้ยายอยู่
เสื้อยา
เพราะว่าตาพูดไทยไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยเก่ง
เอาไปใส่ตู้อีกนะ เฮ้ ย
จะพูดตกอีพุก
จะนอนแล้ว
ต้มอยู่บ่
อันนี้ต้ม
ตั้งยายเหรอครับ
เวลาอีพุกพูดเนื้อย่างนะ มันจะเป็นตกอีพุก
ยิบยิบคนที่ตั้งนี้ให้ยายมา
ยายก็หลาน
ว่า
ยิปซี
เอาลูกมาตั้ง
เอาไหม
เจ้าของวันเกิด
ให้ยายละ โอ้
อืม
โห
ที่ถ่ายยาย
บริการเต็มที่
ยิบ ยิบ
ให้คุณยาย ให้คุณย่า
ได้ประมาณ
ให้คุณตา น้องยิปซี น้องมิวสิก น้องจีเนียส
ลงก็ได้เอาลงก็ได้
แม่ค้าพ่อค้าทั้งสามตัวเล็ก กับข้าวกับข้าวมาแล้วจ้า เจ้าของเสียงกับข้าวกับข้าวมาแล้วจ้า
โชว์หนึ่งสเต็ปกับข้าวกับข้าวมาแล้วจ้ะมีเนื้อย่างด้วยนะ กับข้าวกับข้าวมาแล้วจากแกงเผ็ดแกงเขียวหวานยำต้มจืดข้าวปุ้นของหวานแล้วก็ชัดๆแต่วันนี้ไม่ได้ขายนะครับ วันนี้หยุดพักผ่อนหนึ่งวันเต็มเลย
เอาลง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ออกโรงนะครับ
เอ๊ะ เอา สิ อันเดียวของเราอีกอันไหน
นึกว่าร้อน นึกว่ามันร้อนนะครับเอาออกมาจากน้ำแล้วก็น้ำมันกระเด็นใส่น้องจีเนียสจีเนียสก็ตกใจนึกว่ามันร้อนนะครับ กำลังเอ๊ะ
อันนั้นในของเราเยอะ
มีชิ้นของใครของมันด้วยนะครับ
ตกใจเมื่อตอนนี้
เพราะอะไรเราตกใจ
น้องแมวเราไปไหนแล้ว เอาเนื้อย่างให้น้องแมวหน่อย
โอเค ที่ของเราได้ ของเราได้ดิค่ะของเราได้ของเราได้
อันนี้ก็กล้วยฮะ ยังไม่สุก กล้วยน้องมิวสิก ฝนมันตกหนัก กอกล้วยมันล้ม ยังไม่สุก ยังไม่แก่ด้วย นี่คือบ้านน้องมิวสิก อันนี้คือคุณยาย คุณย่า คุณตา คุณยายของน้องมิวสิก กำลังกินเนื้อย่างอยู่ นี่น้องแมว น้องแมวรู้สึกว่าจะหนาว
อันนี้เอาลงเลยเดี๋ยวบาน
เอาให้ยายแล้ว มันมีคนขโมย
ตึง
เอาเองกินเบิ้ลเลย
ตกใจเว้ย
อันห้องขายไอ้มันเป็นกับหมูกระทะเด้อ
อืม
เพลงหมูกระทะไง
มีบ่า
ก๊อกก๊อกแม่ หมูกระทะ มา กินหมูกระทะ หมูกระทะ
ตอนนี้เราก็แกะปูอัดอยู่นะครับ นี่คือปูอัด ใครๆก็รู้นะครับว่าเป็นปูอัดแล้วก็อันนี้คือ เอาไปบ้างก็เนื้อเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวถ้ามันได้กินนะ
ใช่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับ กล้อง มันก็จะมืดนิดนึง
จริงๆนี่ก็จำได้
เพราะไม่มีไฟ
หมูกระทะ
นะคะ ตอนนี้เราก็ถ่ายแอป TikTok ด้วยนะครับ
แม่ ชิ้นนี้
เอาแน่ นี่ชิ้นนี้เอาได้ก่อน
เอาเขาเพิ่มฝาเอาเลย
นี่ชิ้นนี้ของไผ่
เอาเลยเอาเลย
นี่ชิ้นนี้ของ
เอาเลย
ก็บอกไม่ทำเหรอ พวกเอา นึกว่ากล้องอยู่ตรงนี้
ตึง ก็ต้องอ่านก็ต้องคิด
นี่นะครับ กลัวมันสุกก็เลยเอาลงจุ่มนะครับ
ก็เลยมันไม่สุกเลย
โอ้ชิ้นใหญ่
สุก เกือบไหม ตรงนี้ห้าลงได้อยู่แล้วโหลดเดี๋ยวส่งไปให้
ผมว่ามันยังไม่สุกนะครับ เพราะว่าเนื้อมันยังดำอยู่นะครับ
ไม่นะคะไม่ได้แหละสุกแล้ว นี่อยู่ไหนวะมันบล็อกเข้าเลยดิ
เดี๋ยวบอกทำไม ไปส่ง
บล็อก
ทำไมถึงบอกกับฉันได้
มาด่า เข้าบริดา เข้าตัว
ลมฮ้อน
เข้าก็เลยก็
ที่ไหน
จักมันด่าเขาแค่หน้าจอ
ให้ถึงต้องแคปเลย
แคปมันด่า
แคปไปสุด
ไอ้คอมที่คุณง่ายแล้วเป็น
คลิปอ๋อนั่นประเทศ
มันโทรมา เนี่ย
ดูคือเนื้อตอนเดียวนี่ก็
โอ้โห ไม่แผ่กินพักเลย
เขากิน
เขา
กินอะไรไม่สิไม่เห็นมันกินเลย
อะไร เดี๋ยว เขารอติ๊กต็อกอยู่ แป๊บนึงทุกคน
ตอนนี้น้องมิวสิกกำลังกินอยู่นะฮะ
เอาเยอะเดี๋ยว
กำลังกินอยู่ น้องยิปซี น้องมิวสิก น้องจีเนียส กำลังกินเนื้อย่างอยู่
ทำไมเลย เราไปแต่งเพลงอะไรอย่าง ไม่ใช่ได้
ขอบคุณ ขอบคุณ ป้าจันหอมใช่ไหม
ค่ะ
ป้าจันหอม Channel กับพี่เด็กเดอร์ แล้วก็พี่แอดน้อย ใช่ไหมน้องมิวสิก
ใช่
เอ
แล้วก็พี่ๆยูทูบเบอร์ทุกคนที่ช่วยดันให้มาถึง
อ
1,000 ผู้ติดตาม
เออ
ครับ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ทุกๆคน
ครับ ทุกๆคน หรือว่าถ้าพูดใส่ไปก็อยู่ดีมีสุขนะจ๊ะ
นี่ <coughs> ยูพี่ยูทูบเบอร์มีใครบ้างที่น้องมิวสิกรู้
ก็มี
ขอเลยฟ้อง ป้าจันหอม
ป้าจันหอม
ป้าคำสาย
พี่นัท แล้วก็
ป้าคำสาย
โอ้ยูทูบเบอร์อีกหลายคนครับ เยอะโพดจนลืมชื่อนะครับ
พี่เสือพ่อมบอก
ใช่ครับพี่เสือพาไป
แล้วก็ปะซอด้วย
ใช่ นะป้าซอเขาไม่ทำยูทูบเลย
ครับ
แต่เขาก็ช่วยกระจายข่าวออกไปนะครับ
ก็ขอบคุณพี่เด้อ
ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ แต่ก่อนก็ พี่แดกเดอร์แล้วก็พี่แอดน้อยนะครับ แต่ตอนนี้ก็กลับพิษณุโลกไปแล้วนะครับ ก็
คิดถึงไหมน้องมิวสิกคิดถึง
อร่อยนะครับ ก็คิดถึงเหมือนกันนะครับ
น้องมิวสิกคิดถึงพี่แดกเดอร์ไหม
ที่สุดคิดถึงมากเลยครับ
กับพี่
แอดน้อย
แอดน้อย
ครับคิดถึงพี่เจพี่แอดมากเลยนะครับ
เออแล้วก็พี่อะไรอีกพี่เมย์บอ
พี่เมย์เมเดย์สตอรี่
เออ
ครับ
แล้วก็ พี่นัทใช่ไหม
ครับ
ก็อย่างคือ
แล้วก็พี่คนสวยๆนะพี่อะไร
พี่หนูนา
เออหนูนาหนูนาอะไร
หนูนาอะไรไม่รู้จำไม่ได้
หนูนา Channel เหรอ
ไม่รู้
หนูนาพาเพลิน
<laughs>
โอ้เบิ่ง ล้างยากนี่วะ
ถ้าใครรู้ชื่อช่องพี่หนูนาก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ พวกผมก็ไม่รู้นะครับ อย่างเช่นคุณตาก็ไม่รู้นะครับ เพราะเขาไม่รู้อะไรเลยนะครับ ก็ <laughs> เขาก็สุดยอดมากเลยนะครับ เขา พาลูกพาหลานมาถึงจุดนี้นะครับ ก็โคตรสุดยอดโคตรสุด
มีคนเบิ่งคนหนึ่ง
เดี๋ยว
เดินกันไล่สดกันได้เที่ยงไหนกันได้เลย
ตีมีคนเบิ่งหนึ่งคน
เนี่ยเรียนไลฟ์สด
ทางเอติ๊กต็อก
มาเปิด ไลฟ์สดมา
ไลฟ์สดในเฟซนะ
ไลฟ์สดติดให้
ในเฟซ
พ่อปุ้ยอายินแต่ไม่มาให้ เอารอเบิ่ง ป๊าไปสั่ง
นะ
ป๊าไปเที่ยว
อ่ะ
ตอน
ไปเลย
ตอนนี้ไลฟ์สด
ในส่วนเลตอนนี้
ตอนนี้เราก็ไลฟ์สด เครื่องนึง ตอนนี้เราก็ไลฟ์สดอยู่นะครับ ไลฟ์สดที่ เฟซนะครับ เฟซก็
เดี๋ยวอันนี้ ถ่ายคลิปที่ จะไปบอกอะไรเดี๋ยวคนมาหลับได้ไหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ซ่อง แม่มันเน็กเบอร์
เบอร์ไม่เป็นเน็ก ได้ค่ะ
เนี่ยมันเป็นยัง
เป็น ดำเนินการต่อ
ไอโพลงไปกดอันนั้นมันก็เลย ดับ
อันนี้ไลฟ์สด
ไลฟ์สดแล้ว
คนจะไปสู้อย่างเดียวคนจะไปสู้อย่างเด็ดขาดเพราะว่ามันตาย
ไปใส่
ไปมีโทรศัพท์ลง อย่าได้
เรื่องร้านร้าน
เร็วๆแล้วไปทางเหลือ19ไปทางเหลือ120ยิบ ยิบไปสารยิบ
ตัดไปตัดตรงมือโปรเลยนะ
เพื่อนมาเลย
ได้
เนี่ยเอาเพื่อนน้ำจิ้มหนึ่งก็ได้
ตอนนี้น้อง มิวสิกยิปซีจีเนียสกำลังกินเนื้อย่างอยู่
มาเลย
ของเฮา
เนื้อย่างเกาหลีอยู่ เด็ดอร่อยมากเลย
ได้ยังเกาหลี มาเลยวันนี้